สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง madam arraya นะคะ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยวที่ไลเลบีชนะคะ ที่กระบี่นะคะ ก็บรรยากาศตรงนี้สวยมากเลยค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เราก็มาจากฝั่งนู้นนะคะ อ่าวนางนะคะ เรือมาจากฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็จะมาจอดที่เกาะไร่เลนะคะ Alright.
What's the name of the sea? Adam. Adam.
Peter, can you do that?
Right.
We doing yoga on the sea. We doing yoga.
Yoga.
Yeah, yoga.
I'm doing yoga.
Yoga.
Doing video?
Yeah, I doing video yoga on water.
Okay, ready? Look.
<laughs> You walking. Alright.
Where's Bob?
That's it over there. อันนี้ก็จะเป็นดำน้ำดูปะการังนะคะ That's a big boat, huh?
วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะไม่ได้ดำน้ำนะคะ เราก็แค่ขับเรือชมวิวทิวทัศน์แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆวิวดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ก็ขับเรือไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายรูปมุมไหนสวยก็เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ แต่ก็จะมีเรือที่แล่นสวนกันไปสวนกันมานะคะ เขาก็จะพานักท่องเที่ยวมาดำน้ำดูปะการังสวยๆแถวบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก
It's up on the island. Oh yeah, I got a roll in.
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นมุมแหลมๆนะคะ ก็จะมีทัวร์พานักท่องเที่ยวเข้ามาจอดตรงมุมนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น popular มากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปตรงนี้ เราก็จะขับผ่านไปนะคะ ไปชมโขดหินบริเวณนี้แทนนะคะ เราไม่ได้จอดเรือ เพราะว่ามันก็ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ ก็ต้องพยายามที่จะเข้ากลับไปให้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เพราะว่าถ้ากลับค่ำกว่านี้คลื่นทะเลนะคะ มันจะแรงมันจะอันตรายนะคะ เราก็ได้แค่เก็บบรรยากาศรอบๆนะคะ มาให้เพื่อนๆชมกัน โขดหินตรงนี้ก็จะสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ น้ำทะเลก็ใสสุดยอดของกระบี่น้ำใสมากค่ะเพื่อนๆ สวยมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ madam arraya ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ